เป็นรอยเลยเป็นนี่เลยฐาน
เอารอยตรงนี้เลยใช่ไหม
เป็นฐานเลยลูกแก้ว เราก็อย่างนี้ได้นะ อ๋อยังไปดูห้องผ้าหรือเปล่า
ดูการใช้แป้ง
เมื่อกี้ใครขึ้นไปไม่
มันจับสองอัน
ไม้แกมโบ
ถ้าเด็กนะแต่ทีนี้ว่าถ้าเรา
อันนี้การสั่นห้าแกนนะเนี่ย
มันต้อง
เวลาไปสอบอะนะถ้าไปสอบจะตาไปอย่างนี้เราตกตั้งแต่แรกเลย
สองมุมมุมหนึ่งฝั่งโน้น
ใครจะตัดเสร็จถือไหวเหรอคะ
ถ้าสอบแบบสอบมาตรฐานโรงเรียนนะ
ใครจะตัดเสร็จถือไหวเหรอคะ
นะ อันนี้อาจารย์ก็ เหมือนอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะ ขึ้นด้านไหนก็ได้ เหมือนเราสอบ นี่ท่าน จับให้จับอย่างนี้นะคะ3 นิ้วนะคะ
นิ้ว
เปิดปั๊บให้เรา ใช้จากจอตรงนี้นะคะ
ขึ้นไปหาลูกแก้ว
ขึ้นไปหาลูกแก้วใช้ครึ่งหน้าแบตเตอรี่
ครับ
อย่างนี้นะคะขึ้นแบบนี้ ให้เราได้ฐานก่อน
คน ชูได้
เราได้ฐานก่อน ได้สองไปแบบนี้ ตรงนี้ นักเรียนจะ มันจะตีลังกาก็ยังตัดได้เพราะว่ายังไงก็ไม่แหว่งเพราะเราตัดขาวแล้วแต่ช่วงบนเนี่ยถ้าเราทำฐานนะคะนี่ก็เรียก เราใช้ครึ่งหน้าอย่างนี้ ถ้าจะไปแบบนี้
ข้างโน้นด้วย
ถ้าจะไปแบบนี้ มันจะเก็บขอบเยอะ เก็บขอบเยอะตรงเนี้ย
อืม
ถ้าไปแบบนี้นะ
ต้องค
มันจะไปแบบนี้
รึ่งฟันใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นครึ่งนี้เห็นไหมมันจะได้
อ๋อ ครึ่งฟัน
นวลกลืนเลยเนี่ยเห็นไหม
ครับ ครับ
มันจะได้ลักษณะนี้เลย
การที่ใช้ครึ่งฟัน
ครึ่งฟันครึ่งหน้าแบตเตอรี่แล้วเราก็มาเอาด้านนี้ใหม่
ถ้าเต็มหน้ามันจะเก็บเยอะ
ใช่แล้วเก็บหน้ามันเต็มหน้าเราจะเก็บขอบยาก
ถ้าครึ่งฟันมันจะไม่ได้เก็บ
แล้วเราก็มาขึ้นด้านนี้ใหม่ก็ใช้เหมือนเดิมนะคะจากจรไปหานี้
ขึ้นไปหาลูกแก้ว
หาลูกแก้วเหมือนกันนะคะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราเก็บขอบเงี้ยมันจะเก็บง่ายไหม เราจะไล่ไปเลยทีเดียว ก็มาหาตรงนี้
โอเคครับ
มาหาไอ้ได้ฐานก่อนเนาะ เขาเรียกนี้เผยหน้าแบตเตอรี่เนี่ย <laughs> ไม่วางแล้วดัน ไม่ใช่ดันแล้วไปหยุดอย่างนี้เลยไม่ใช่นะ ดันไปอย่างนี้เลยไม่ใช่ไหนมันจะเป็นขอบให้เราเห็นเลย พอเป็นขอบอย่างเงี้ยเราจะเก็บยาก นะคะ นี่เขาเรียกว่า สร้างฐานก่อน เราสร้างฐานก่อนแล้วทีนี้เราก็จะเดิน
ดูง่ายเนาะ
อันนี้โดนที่ว่าเราใช้หวีนะคะไม่ใช่ใช้
ฟันรอง
ไม่ใช่ว่าเราใช่ นี่ตอนพอเราได้ฐานแล้วเนี่ยสองข้างมันต้องเท่ากัน
ครับ
ยังไงเธอก็ต้องมาดูอย่างนี้ถ้ามันมีกระจก เท่ากันหรือยังโอเคยักคิ้วของเขาที
<laughs>
แล้วทีนี้พอเราได้ฐานเท่ากันแล้วเราก็จับเนี่ยอาจารย์บอกว่าจับ ให้หวีเดินเดิน
ขึ้นข้างนี้ใช่ไหมครับ
ข้างนี้ข้างที่ถนัดใช่ข้างที่ถนัด
ขึ้นข้างนี้
ไปอย่างนี้
ข้างที่ถนัดก่อน
ห้ามเลยฟันหวีฟันหวีว่าอะไรแหว่งเมื่อนั้น
อือฮึ
นะคะ ห้ามเลยฟันหวี ไปทีละนิดไม่เป็นไร ซ้ำได้เพราะว่าพวกเนี้ยให้เราเก็บขอบเนี่ยให้เกินกับที่เราไถ
ครับ
เนาะ อย่างตรงนักเรียนเนี่ยต้องเจอแน่ นะคะซ้ำได้ที่ขอบ เราซ้ำกับหวีเล็กดูก่อนว่ามันจะเข้ากันไหม มันจะกลืนไหมขอบตรงเนี้ย
ครับ
ถ้าขอบกลืนแล้วเราไม่ต้อง
ถ้าไม่กลืนนี่ใช้หวีเล็กใช่ไหมอาจารย์
นั้นแล้วก็ ใช้หวีเล็กใช่ไหมแต่นี้ถ้าใช้หวีเล็กมันช้ามันนานให้
ใช่
0.5
0.5เลย
เพื่อจะเก็บขอบอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
นะคะอันนี้ให้เดินก่อน
ถนัดไถๆเนี่ย
ให้เดินมาก่อน
0.5เลย
นี่เดินรอบลูกค้า
ครับ
ให้เดินรอบอย่างเงี้ย
เดินรอบเลยนะ
อย่างเงี้ยอาจารย์บอกว่าให้เดินหวีไง ถ้าเดินหวีอย่างเงี้ย
ง่ายเลย เดินอย่างนี้เลย
นะคะเดิน ให้เราขึ้นให้ได้ ขึ้นตรงนี้จริงๆเราไม่ต้องโค้งไปอย่างนี้ก่อนก็ได้ให้ขึ้นตรงไปก่อน
มันตั้งได้ตั้งเวลาที่เราเจอ
นี่สุดแล้ว
แต่เวลา
24
เราเจอไฟ
นี่ไงช่างได้เหลือ24แล้วต่ำสุดแล้วยังไม่เท่า
เห็นไหมคะ
แต่โทรศัพท์ทำได้นะ
ทีนี้พอเราขึ้นด้านนี้เสร็จแล้วให้เราไปเลย
GoPro
นะคะขึ้นไปอย่างนี้เลย
ตรงกลาง
เต็มที่แล้วได้แค่นี้แหละ
ยกกระดก เห็นไหม
ครับ
ยกกระดก เพื่อว่า ไม่ให้ ผมน้องก็สั้น
ซื้อมาตอนแรกเท่าไหร่
ซ้ำ
ตัวนี้เหรอมันที่
ไม่ซื้อมาทีแรกอ่ะ
ซื้อ
ช้อนนะ
ทำ
มามัน
คะกระดก
มือครึ่งเดียวใช่ไหมครับอีกครึ่งหนึ่งมาทำข้างนี้
ครบเซ็ต
ใช่
อ๋อ
มัน
ช้อนและกระดกข้าง
หมื่น
14,900
หน้าไว้
พี่ซื้อมา 13,000
ช้อนกระดกข้างหน้า
ช้อนกระดูกข้างหน้า
กระดกไว้อย่างนี้นะคะ
ช้อนกระดูกข้างหน้า
ลดละ
ช้อนผมไม่ติดผม
ได้
อย่างเงี้ย หวีติดตรงนี้ก่อน
นี่ตอนนี้ตัดแก๊สนี่แหละ
เราก็ไปโค้งอย่างนี้ เพราะว่า บางคนน้องก็ตรงเนี้ยก็มี อย่างเงี้ยก็มีเกิบม้าพอมีเกิบม้าแล้วเนี่ยผมช่วงเนี้ยเขาจะดูเหมือนว่าผมมีผมอ่อนผมบางพอผมบางปั๊บแต่เราไปโดน อย่างนี้เลยอ่ะคือเหมือนกับผมหาย นะคะมันไปอย่างนี้เลยอ่ะมันก็ผมหายไปเลยนั้นต้องยกกระดก
ข้างหลังมองไม่เห็นใช่ไหม อาจารย์แต่งแค่นี้ที่เหลือเราซ้ำให้
อย่างนี้เราลอยได้เรานั่ง
อืม
เอาความยาวออกมาก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปซ้ำก็ได้
แต่ที่ความสาเหตุ
มันได้ feel มันได้ feel
ทีนี้เอาข้างหน้าเอาสั้นไหมคะ
ไม่เกี่ยว ข้างหน้านี่ใช้กรรไกรไหมครับ
ไม่ เหมือนหนังเขาเหนียว
อืม
เยอะก็ไม่ได้มันติดแบตเตอรี่ยน
มีของเดียวเรื่องที่โผล่ไม่เยอะ
เยอะไป
แม่ก็ดึงหนังให้ขาด
ดูหนังให้
แม่จันไม่ได้ไปแบบนี้นะ
ครับ
ฉันก็เอาครึ่งของแบตเตอเลี่ยน ที่จริงใช้ครึ่งหน้าแบตเตอเลี่ยนเนี่ยมันจะมีสิทธิ์ที่จะมีแรงเยอะกว่า แต่ถ้าใช้เต็มปั๊บอย่างเงี้ย ถ้าใช้เต็มปั๊บอย่างเงี้ยมัน
จืดจืดจืด
รู้สึกว่ามันมีแรงน้อยกว่าความที่ไปแต่ใช้ครึ่งเนี่ยมันจะมีแรงเยอะกว่าแต่ใช้เต็มแบบเนี้ยบางทีมันหยุด
ถ้าพวกนี้เต็มใช่ไหมครับเนี่ยไม่เต็ม
ตรงนี้ก็ใช้ครึ่งหนึ่งก็ได้
ใช้ครึ่งเหรอ ครึ่ง
สองข้างต้องดูให้เท่ากัน เพราะเดี๋ยวเธอไปตัดนักเรียนกันแล้วดูเท่ากันไหมข้างนู้นข้างนี้
ครับ เท่าไหม
เกือบเท่าแล้วฝั่งนี้ยังสูงกว่าอยู่
เท่าไหม
ฝั่งนี้นิดหนึ่ง
ต้องฝั่งนี้
นิดนึงใช่ไหม
ครับนิดหนึ่ง
ใช่
ไม่ยาก อันนี้เขาจะเอาสั้นประมาณไหน
สายเกินไปแล้วที่จะถาม
ไม่
เรียบร้อย
มันสั้นได้อีก ไม่ประมาณนี้ได้ใช่ไหม
สั้นได้อีก
เพราะข้างหน้าเขาดูสิที่จะสั้นได้อีก ทางนี้เหรอ อันนี้ยาวเหรอ
ถ้าไม่มีกระจกนี่เราเดินไปดูข้างหน้าไหมอาจารย์
ได้แต่มีกระจกก็ดูกระจก เพราะว่าที่ดูกระจกเนี่ยลูกค้าเขามอง รู้ว่าของเขาเนี่ยไม่เท่ากันสองข้างถูกไหม เขารู้แต่ถ้าสมมติว่า ไปดูกระจกอ่ะไปดูหน้าเขา ก็ได้อีกก็ถึงว่านั้นถ้าสมมติเราไปตัด จริงๆเราไปเอาเหมือนไม่มีกระจก
ถ้าไม่มีกระจกนี่เราไปดูข้างหน้าดูข้างหลัง
ไม่มีกระจกก็ถึงอาจารย์บอกว่าให้ดูแบบนี้เมื่อกี้ไง
ด
ใหู้ดูแบบนี้
ข้างหน้าใช่ไหมครับ
ให้ดูแบบนี้ว่าเท่ากันไหมสองข้างเนี้ย
ถ้าไม่มีกระจกนะ
ข้างนี้ต้องให้เท่ากันเนี่ย เวลาเราตัดถ้าไม่มีกระจกนะแต่ถ้ามีกระจกให้ดูกระจก
เดินไปดูข้างหน้า
ข้างหน้าด้านนี้ประมาณนี้ได้แล้วใช่ไหมคะ แล้วถ้าสั้นบอกได้นะเอาได้อีก เราก็มาเก็บความละเอียดอีกที เนี่ย มันต้องไม่ให้เป็นคลื่นนะคะ ต้องไม่เป็นคลื่น
เดี๋ยวเบอร์พี่โอไว้ผมด้วยนะ
ไปไหนอะจะไปไหนอะ จะจีบป้าแป๊ดเหรอ เนี่ยขอบก็ไม่เข้าทีนี้เราจะ ไปอย่างนี้ไม่ได้มันต้อง เหินหน้าขึ้นไปหน่อยเพื่อได้ให้มันได้นวลได้กลืนอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราไปตัดปั๊บอยู่อย่างเงี้ยได้ขอบ แต่ถ้าแบบเนี้ย ได้ขอบอย่างเงี้ยได้ขอบ แต่ถ้าเราเผยๆหน้าแบบเนี้ยเราจะได้กลืน อย่างเงี้ยเราจะได้กลืน แต่ถ้าเราไปไถๆแล้วก็หยุด
จิ้มลง
อย่างเงี้ยหยุดอย่างเงี้ยหยุดได้ขอบก็เรียกได้ขอบ
ได้ขอบ ได้ขอบได้ขอบ
ได้ขอบเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเห็นไหมมันได้ขอบ เนี่ยเพราะขอบเนี่ยเราต้องตัดอีก
ใช่ครับ
อันนี้ถ้าสมมติว่าเราไม่ใช้
ต้องเก็บขอบ
0.5 เราก็ปรับนิดนึง
อืม
อันนี้เฉพาะช่วงตรงนี้นะ
ครับ 0.5
อันนี้จะได้ไม่ได้ขอบเห็นไหม ปรับได้อันนี้แต่ถ้าเราใช้เป็นนะแต่ใช้ไม่เป็นให้ใส่เบอร์ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันมีสิทธิ์ที่จะพลาดตรงไหนมันได้แหว่งหมดอ่ะ
ถ้าเราใส่ฟันรอง 0.5 แล้วตัวนี้เราจะย้ายขึ้นตรงนี้เลยขึ้นตรงไหนตรงนี้ ตัวนี้ครับ
ก็เราไม่ต้องใส่
ถ้าใส่ 0.5
0.5 เราก็ปรับธรรมดา
อย่างนี้ ธรรมดา
ไม่ต้องไปปรับอย่างนี้นะ
อ่าฮะ
ถ้าอย่างนี้สมมติว่าเรา นิดหน่อยที่ว่าเราไม่ต้องใช้ 0.5 เราก็ปรับลงได้นะปรับลงได้ที่ว่า อย่างเงี้ย เพื่อเก็บขอบนิดนิดหน่อยหน่อยอย่างเงี้ย แต่เราไม่ต้องล้วง นั้นมา ให้เล็มปลายๆนะคะ ช่วงหน้า ไม่เล็ม ลอยปลายผมและสันหวีลอยขึ้น ง่ายๆ ผมมันถ้ายาวเรายังตัดให้มันสั้นได้แต่ถ้าสั้นไปแล้วมันยากเนาะอันนี้มันเสมอกันไหม เสมอกันไหมโอ้ย
เสมอครับเสมอ
มันจะไม่เป็นคลื่นเลยนะ
ใช่ครับ
มันจะเป็นคลื่นเลย อย่างนี้เขาเรียกว่าเดินหวีนะคะ
เดิน
จริงๆต้องเดิน
โอ้
ให้กลืนให้เขาก็กลืนอย่างเงี้ยช่วงโค้งของศีรษะ
เกิน
นะ มันโค้งเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่เราไม่ได้เป็นเด็กแต่ถ้าเป็นเด็กจริงเราให้สั้นกว่านี้ก็ได้นะแต่ตรงนี้
ข้างบนสั้นกว่านี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ขึ้นตรงนี้ แต่นี้ถ้าผู้ใหญ่เนี่ยมันจะ สั้นเหมือนเด็ก ประถมมันก็ไม่สวย
อืม
ตรงนี้สำคัญอย่าให้เป็น ดำๆมันจะมองเห็นง่าย
ฉีดน้ำนี่คือซอยไม่ใช่เหรออาจารย์
ปัดไม่ออก ก็น่าพูดถึงตอนฉีดน้ำอ่ะ
ต้องซอยต้องซอย
ก็เนี่ยตอน
หลับหลับใช่ไหมนะเมื่อกี้
ตัดเป็นรองทรงแล้วเนี่ยก่อนที่จะซอยเราต้องปัดอันนี้ออก
อืม
แกปัด
เพราะว่าเราต้องฉีดน้ำ
แล้วก็ฉีดน้ำน้ำจะได้ไม่หยดลง
ตัดแห้งแต่ซอยฉีดน้ำ
ตรงผมพวกเนี้ย เนี่ย ข้างบนพอแล้วเนาะประมาณนี้ได้ไหม
ต้อง
ได้เนาะมันจะก่อนที่น้องก็ใส่ข้างล่าง
นิดเดียวตรงมุม ให้มันมนมน
โอ้โหต้องขอบนี่ต้องให้เท่ากันด้วยนะไม่ใช่ข้างนี้ต่ำแบบนี้นี่สูงนี่เพราะเราดูในกระจกต้อง ขอบเนี่ยต้องให้เท่ากันสองข้าง เพราะว่าเขาก็มองเห็นว่าขอบเขาไม่เท่ากันแต่ข้างหลังนี่เธอจะว่าจะแหว่งไงก็มองไม่เห็นหรอก
พูดจริง
เราถึงก็บอกว่าเวลาเราเป็นช่างใหม่อ่ะ
แต่นักเรียนมันยังไงก็
อืม
ใช้เรื่องอะไรอ่ะ
โอ้ไทยนี่ชอบนะ หูนะ
รับเลยโห
จับหูด้วยจับหูนะ เหมือน
เหมือน
ไทยคนละหน้าคนไทยคนละหน้า
เพราะว่าเรากันแล้วมันจะ
เอาน้อง
เราก็ลบให้มัน
โอ้โหข้างนี้
ให้จับได้
มาเดี๋ยวนี่ก่อนนี่ก่อน
เลยเอา
เอา ผมจะยืนเล็งนี่
แล้ว
สามนิ้วสามนิ้ว สามนิ้ว
จับเพื่อว่า
นั่นแหละ
หลังจากนี้ก็ต้องใช้กรรไกร
ครึ่งครึ่ง ครึ่งครึ่ง
relax relax เก็บขนออก เพราะว่าเราไม่ได้เก็บตอน
เดี๋ยวให้คนอื่นถ่ายบ้างเก็บ
ทำให้ตึงทำให้ตึงทำให้ตึง
มัวประท้วงอยู่
เหมือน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 
มาให้คนอื่นมาเก็บบ้าง
ประท้วงกับนักเรียนอยู่เป็นผู้นำนักเรียน
โอเค น้องหลังน้องหลังปิดด้วยปิดด้วยปิดด้วย
แซว
เอาเปิ้ลมาก่อนเปิ้ลมาก่อน
คนที่
ซ้ายซ้าย
งานงอก
โทษนะครับ
ฝั่งซ้าย
ซ้าย
3 นิ้วน้องเปิ้ล
สามนิ้วครับสามนิ้ว สามนิ้ว สามนิ้วสามนิ้ว เป็น
เออ
อืม
เป็นนิดเดียว
ให้ลองให้ลอง
น้อง
มือเบาอยู่นะเบา
ให้เรารู้ว่าเราจับเขาไว้อยู่เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่าง
อยู่
สามนิ้วสามนิ้ว
เงี้ย นั่นแหละเออ
บอกน้องด้วย
ฮะ
อยู่ใกล้
สายตาล่างเลย นั่นแหละขนอ่อนขนอ่อน
สวัสดีครับ
ดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ กาแฟดำ
เอาไว้เจ๊ปิงปองถ่ายบ้าง
กาแฟดำกาแฟดำ
อ่า
ปิดด้วยปิดด้วย เมื่อไหร่ถึงเราน้อยเนาะ
แต่ละคน
สองนิ้วสามนิ้ว
ไอ้สังเกต
พี่ออส
พอแล้ว
ฮะ พี่ออสพี่ออสโอ้โห
อะไรได้ปื้ดเดียวยังไม่ได้เก็บขนอ่อนเลย
ปิงปองก็ไม่ได้จับเหมือนเรานะเขาจับอย่างนี้เราจับแบบนี้ใช่ไหม
สามนิ้วสามนิ้วสามนิ้ว
เขาจับ ก็ได้อยู่
ไม่ได้เหรออาจารย์
ได้
ได้ยังไงก็ได้ให้ได้
สามนิ้ว
สามนิ้ว
ไม่ต้องสั่นพี่ หันไป หันไปธรรมดาเลย
เพราะว่าเวลามันสั่นเราจะได้สั่นได้รู้ไงว่ามันสั่น
สั่นสู้สั่นสู้
แนบแนบ
สามนิ้วนี้
แนบแนบแนบ เออ
อะไรเป็นชูแบบนักเรียนเหรอ
กลัวเขาเจ็บอ่ะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ดึง
ดึงให้ตึง
อ๋อโอเค
ก็ได้ดึงก็ได้นะ
หน้ามันเหินไปพี่
เวลาเราถ้าสมมติว่าเราใส่ไม่ไปเราดึงก็ได้นะดึงให้ตึง
ก้มลงนิดนึง
ดึงให้ตึง
ดึงให้ตึงเนี้ยค่ะ
เออ
ดึงหนังให้ตึง
ฟันมันไม่กิน
เวลา
หน้ามันเหินไป
โดนเหือ เวลาโดนเหือมัน
ตัดไหม
ฮะ
พอจะรู้คร่าวๆเลยเนาะ
ไม่เป็นไร
ว่า
ตัดอย่างนี้ได้อยู่ไม่มีปัญหา
ยังไง
เออ ฮะ กด กดกดหูพี่เขาลงด้วยพี่
อืม อืมใช่ ค่าสักการะมันขึ้น20แล้วเหรอ แต่ก่อนมัน100 120แล้วเหรอ
พี่ออสเอาเสร็จเลยนะ นั่นน่ะเก็บข้างล่างด้วย ฮะ ให้พี่จอร์ดอะผมออกแล้วก็เคลียร์เลยพี่เอาให้สวยเลย
เอาให้สวยเลย
ได้คุยได้ว่าเสร็จเพราะจอร์ดนะ
เคลียร์ให้หมดนะ เคลียร์ให้หมดตรงไหนที่ว่านั่นหมด
เก็บเนียนให้หมดเลย
อืม
ข้างบนเขาเสร็จแล้วนะพี่ พี่จอร์จข้างบนเขาเสร็จแล้วนะ
จ้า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 
อันนี้งานหนักนะคนสุดท้ายต้องเนียนนะ
ถ้าสมมติว่าเราไม่นั่นเราก็ดึงก็ได้นะ
ดึงให้มันตึง
ข้อมือได้อะ
ใช้ข้อมือบ่อยก็บอกถนัด
จอร์จข้อมือดีอ่ะ
ใช่ ใช้ประจำ พวกนี้
หูพี่ก็เอาไว้นะ
เสียว
พี่ต้องนะพี่บนนะอาจารย์ก็ทำเสร็จแล้วนะ
นี่ไงเก็บเนียนไงเก็บเนียน
นี่ถ้าจะมาอีกหัวตัดนักเรียนได้
ตัดสัก10 หัวเด็กมันก็โอเค
ได้เบอร์ให้ดู
น่าจะได้เพราะว่า
อันนี้ไม่ใช้อันนี้ใช้หวี เลยไม่ใช้เบอร์เลย
ใจเย็นใจเย็น
เป็นประจำ
ทำให้สวยหน่อย3 นิ้ว
ข้างๆนี่ยังไม่ได้ตัด ข้างๆยังไม่ได้ใช้หวีใหญ่
ไม่อยู่ข้างบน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 ค่ะ
ข้างเรา
อยู่ข้างบนพี่แม็ก อยู่ข้างบน
ข้างข้าง
ฮะกันคิ้วไหมบอกงี้ อ๋อ